หัวแม่มือบ่แดงมันบ่มีแฮงเดิน โอ้ ไปใจ้หยัง อันนั้นลาบจิ๊นเนาะ อันนี้จิ๊นปิ้งค่ะ <laughs> สวัสดีสูเขา มาเป๋นใดพ่องวันนี้ แลงนี้กิ๋นข้าวแลงกับหยังกั๋นพ่องสูเขา ส่วนตั๋วเฮานั้นตะกี้ไปป่าหิมพานต์มา ได้งัวน้อยมาตั๋ว ก่ำลังใค่หัวว่าวันนี้จะได้กิ๋นจิ๊น ไปมีหยังเสียงสวรรค์มอมแม่มาฮ้อง อี่น้อง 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 ลุกได้แล้ว ค่ำละ เออ เอ้ย งัวน้อยหายไปหมด หายจ้อยหายเสี้ยง ว่าแล้วก็เป๋นฝันอี้เต๊อะเนาะ แต่ตั๋วป้อบอกว่าบ่เป๋นหยัง เดี๋ยวจะไปล่าหื้อใหม่ ขี่รถไปบ่ไก๋เต้าใด ก็ไปใจ๋ตี้ขัวสะพานตี้ร้านขายจิ๊นหั้น หิ้วจิ๊นปิ๊กบ้านมาแดงปะลึปะเรื่อง ส่วนตั๋วเฮานั้นก็ดึงเจอเขือแป๋งหน้าเหวอ อย่ากำก็นึกว่าฝันแหมรอบ <laughs> อู้เล่น เอาละ และในวันนี้เฮาก็ได้เมนูเด็ดมาแล้วนะสูเขา เฮาขอเสนอเมนูปิ้งจิ๊น จิ๊นปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง สไตล์ครัวสู้ชีวิต ใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะเอาจิ๊นไปล้างน้ำเหียหน้อย แล้วก็อ่อยเกียกับชูรสลงไปนิดหน่อย โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋น แล้วก็หันไปดังไฟใส่ถ่าน จะถ่าน 3A 4A หยังก็แล้วแต่สูเขาเน่อ ส่วนตั๋วเฮานั้นจะใส่ถ่านไม้บ่าลำไยก็ปอละ อู้เล่น <laughs> หลังจากนั้นพอไฟมันแดงนะ ก็วางแต๊ะวางตะแกรง ใส่จิ๊นลงไปเน่อ รอหื้อมันดังซั่วบุ้มซั่วบุ้มก็เป๋นอันใจ๊ได้นะ แล้วก็ฟั่งไปไหนเตียเน่อ ไปแป๋งน้ำจิ้มเหียกำ บ่ต้องต๋ำน้ำพริกนะสูเขา แค่ใส่พริกป่น น้ำป๋า บ่านาวลงไปนิดหน่อย ก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ เสร็จละจิ๊นปิ้งของเฮา กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี ง่ายๆ แต่อร่อยแน่นอน ปากนักแต๊เนาะ ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ